ซื้อเราไม่ขายถามว่าเราใครให้ชีวิตเรามา พ่อแม่ให้ชีวิตเรามาท่านมีค่ามากกว่าเงินสิบล้านร้อยล้าน แล้วเราปฏิบัติยังไงกับท่าน เพื่อนเลี้ยงเรามือสองมือเรารีบเลี้ยงคืนก็แล้วกลัวเพื่อนไม่ครบด้วย พ่อแม่เลี้ยงทั้งชีวิตทำอะไรคืนให้ท่านบ้าง บางคนไม่ทำอะไรคืนยังไม่ว่ายังขยี้หัวใจท่านยังทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจอีกต่างหาก ลองหลับตานึกดูดีๆว่าตั้งแต่แม่เริ่มตั้งท้องลูกแม่คิดอะไรกับลูก รักลูกตั้งแต่ยังไม่เคยเห็นหน้าลูก ของเผ็ดของร้อนที่แม่ชอบทานไม่กล้าซื้อมาทานตัวลูกในท้องของแม่จะร้อนตัวลูกในท้องของแม่จะแสบอดเพื่อลูก ท้องสามเดือนแพ้ท้องคลื่นไส้อาเจียนทรมานไม่กล้าซื้อยามากินตัวยาจะเป็นอันตรายต่อลูกลำบากเพื่อลูก หกเดือนเจ็ดเดือนลูกถีบท้องแม่เจ็บมาลูกน้ำตาไหลพอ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 แต่แม่ยิ้มได้ดีใจที่ลูกของแม่แข็งแรงเจ็บไม่เป็นไรเพื่อลูกตอนคลอดลูกเราเห็นแล้วเจ็บที่สุดตอนคลอดลูกแต่ไม่เห็นหน้าลูกเอาลูกมากอดให้ลูกดื่มนมจากอกแม่ในขณะที่แม่มือสั่นเทาด้วยความหิวแต่คนที่เป็นแม่ไม่เคยหิวถ้าลูกไม่ยิ้ม เห็นลูกกินนมอิ่มหนำสำราญกว่าจะประคองปากลูกออกจากหัวนมระวังแล้วระวังอีกกลัวลูกจะตื่นกลัวลูกไม่ได้พักผ่อน แม่อดนอนไม่เป็นไรเพื่อลูก คลอดลูกก็เห็นแล้วเจ็บที่สุดตอนคลอดลูกนะนั่นแหละแม่ของเรา ป้อนข้าวลูกแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำเป่าแล้วเป่าอีกกลัวปากลูกจะร้อนกลัวปากลูกจะพองแต่ปากลูกที่พ่อแม่อุตส่าห์ทนุถนอมพอโตขึ้นมาก็เถียงพ่อเถียงแม่เถียงคำไม่ตกฟากมันยุติธรรมหรือยังที่เราจะตอบแทนบุญคุณท่านแบบนี้ หลับตาไว้ดีๆและลองจินตนาการว่าข้างหน้าเรามีคุณพ่อคุณแม่มานั่งอยู่ ลองดูหน้าท่านดีๆแก่มากหรือยัง จะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่เหนื่อยไหมกว่าจะเลี้ยงเราโตมาถึงขนาดนี้สงสารท่านมาหรือเปล่า ทุกลมหายใจเข้าออกนั้นท่านคิดถึงลูกตลอดเวลาแต่มีลูกสักกี่คนที่คิดถึงท่านวันนี้เราจะคิดถึงท่าน หลับตา หลับตาแล้วคิดถึงพ่อแม่เราคิดถึงความดี ที่พ่อแม่ให้เรามาตลอด ไม่มีใครที่จะรักเราเหมือนที่พ่อแม่จะรักลูก วันนี้ เราจะดูว่า ท่านรักเราขนาดไหนท่านดูแลเรายังไง บอกรักลูกทุกๆวันแต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ยิน เคยนึกดูดีๆสิว่าได้ยินคำบอกรัก ของพ่อของแม่ที่บอกรักลูกมั้ย หิวไหมลูก เหนื่อยไหมลูกรักใดเล่ารักแท้พ่อแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกรา ยามลูกคืนแม่ขมตรมหลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงดังดวงตา ยามลูกมาแม่หมดลดห่วงใย พ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่าน เพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนนาน ย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสาร อย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรวัยย่อมเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึ้นให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่แม้เหนื่อยกายก็จำทน หวังเพียงเพื่อได้ยนเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกทุกยามใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ ให้วังเวง หวังว่าเราคงไม่ทิ้งต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงากับเรามาตลอดทั้งชีวิตท่านวังเวงทำความดีให้พ่อแม่ได้ดูกตัญญูให้ท่านเห็นเป็นร่มโพร่มใสให้ท่านได้ร่มเย็นนั่นแหละเกิดมาไม่เสียชาติเกิดเกิดมาทั้งดีเอาดีให้ได้จะตายทั้งทีต้องมีดีเหลือไว้หลับตาไว้นะครับไม่ดูคนอื่นครับ หลับตาแล้วลองจินตนาการอีกครั้งหนึ่ง จินตนาการว่าพ่อมานั่งตรงหน้าเราหลับตาไว้ถึงจะเห็น ลองดูหน้าพ่อเราดีๆถึงแม้ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีก็ตาม พ่อเราแก่มากหรือยัง ดูผมสิงอกหรือยัง ดูใบหน้าสิแก่ขนาดไหนนะ ดูที่คอสิปูดโปนกี่เส้นเอ็นดูบ่าสองข้างสิบ่าพ่อเราที่เราเคยนั่งมาแล้วเราเคยขี้รถมาแล้วเยี่ยวรถมาแล้วอ้วกรถใส่หัวพ่อเรามา บ่าที่แบกรับภาระต่างๆทุกอย่างเพื่อลูก แต่เราไม่เคยรู้สึกถึงความหนักนั้นเลย พ่อรักเราขนาดไหนพ่อบอกรักลูกทุกๆวัน เคยได้ยินไหม ลูกขับรถระวังระวังนะลูก ข้ามถนนระวังระวังนะลูกอย่ากลับดึกมากนะนะลูกลูกเหนื่อยไหมลูกหิวไหมลูก ล้วนเป็นคำที่พ่อบอกรักลูกตลอดเวลา แต่ที่ผ่านมามีคนปิดตาเรามองไม่เห็นมีคนอุดหูเรามองไม่ได้เห็นไม่ได้ยินความดีของพ่อที่บอกรักไม่ยินความรักที่พ่อบอกรักลูก แต่วันนี้เรามีสำนึกที่ดีต่อพ่อ จินตนาการว่าพ่อมานั่งตรงหน้า สำนึกที่ดีของเราเราจะขอโทษท่าน หลับตาไว้ เราจะบอกขอโทษพ่อเราดังๆสามครั้ง ห้องนี้เป็นห้องอบรมบอกให้เต็มที่นึกถึงภาพพ่อแล้วบอกขอโทษพ่อเราดังๆสามครั้งว่า พ่อ ลูกขอโทษ พ่อลูกขอโทษพ่อลูกขอโทษสามครั้งเชิญครับ หลับตาแล้วคิดถึงพ่อเรากัน ลูกคือดาวดวงน้อยของพ่อ ลูกคือสิ่งที่มีค่าสำหรับพ่อ คิดต่อไป ลองนึกถึงแม่บ้าง แม่ไม่ยิ่งใหญ่ น้อยกว่าพ่อเลย แม่อุ้มท้องเรามาเก้าเดือนเต็มๆแม่ทรมานหนักและเหนื่อยเพื่อลูกเจ็บท้องเพราะลูกคลอดเจ็บเท่าไหร่ คลอดมาแล้ว กว่าจะนอนกลางคืนไม่หลับไม่ได้นอน ป้อนนมให้ลูกคืนหนึ่งแปดครั้งสิบครั้ง ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยแม่ไม่ได้พักผ่อน เขาอดนอนไม่สบายมากกว่าลูก รักเราขนาดไหน แม่บอกรักเราทุกๆวันเคยได้ยินไหม ลูกจะกลับบ้านหนึ่งนะลูกนะแม่เป็นห่วง หิวอะไรมั่งล่ะลูกลูกอยากจะกินอะไรล่ะลูก อยากจะได้อะไรล่ะลูกไม่เงินไม่มีเงินแม่จะได้ไปกู้เขาไหมลูก ขอให้ลูกมีความสุขแม่ทำได้เท่านั้น ใครซักถุงเท้าให้ ใครซักกางเกงในให้มาโตขนาดนี้ แม่ทำขนาดนี้ ยังมองไม่เห็นความดีของแม่ หลายคนขยี้หัวใจท่านหลายคนทำให้ท่านเสียใจ หลายคนต่อว่าท่าน แต่วันนี้เรามีสำนึกที่ดี แม่บอกรักเราทุกๆวันวันนี้เราจะบอกรักท่านบ้าง จินตนาการว่าแม่มาอยู่ตรงหน้าบอกรักแม่เราดังๆสามครั้งว่าแม่ลูกรักแม่แม่ลูกรักแม่แม่ลูกรักแม่สามครั้งเชิญครับ หลับตาคิดไปกว่าจะคลอดกว่าจะคลาน กว่าจะมีวันนี้ แม่เราหนักและเหนื่อยกับเราเท่าไหร่ ดีก็เราขนาด แม่ที่เรามองไม่เห็นมาก่อน
กว่า